เขียนสวยจังเลย
<laughs> นี่ก็เลียนแบบเนี่ยของเธอก็เรียบร้อย
สวยไหม
สวยของเธอก็สวยใครอย่าว่าเธอนะ
ไม่มีใครว่าหนูหรอกนะอย่าว่าหนูละกัน
โอ้ยเราไม่เคยนะ พระก็พูดไว้ด้วยบ้านเรา
เขียนถนัดไหมนะเขียนถนัดไหม
ชาแนลนี่ไงถนัด
โอเคเขียนเสร็จแล้ววางข้างล่าง
โอเค
วางตรงนี้วางตรงนี้โอเคเขียนต่อโหลายมือสวยตอนนี้เขียนหนังสือคล่องเชียว
<laughs> นี่แหละก็เลียนแบบเธอน่ะ
โอเค
โอ้ยเธอใครว่าเธอไม่นั่นมั่งเธอสง่างามและสวยเลิศ
ในหนูขอดูหน้าน้าหน่อยได้ไหมโอ้โหหน้าตาสดใสเลย
ได้ <laughs> โอ้ยหน้าตาเธอก็สวยใครอย่ามาว่าเธอนะ
โอ้ หรอโอ้โอเคอะนะ
จะเป็นบทเรียนให้เลย
อ๋อเป็นบทเรียนเลย
เราเป็นคริสตังคาทอลิกที่พระโอ้ยดลจิตใจเรามากเลย
อ่ะ นะนั่งเขียนถนัดไหมขยับเข้าไปใกล้ๆไหมอ่ะ
จะเอากี่อันเนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยตั้งเนี่ยแบบเนี้ยเขียนไปเรื่อยๆเมื่อยก็หยุดแค่นั้นเอง
อ๋อ โอเคค่ะ
โอเคอ่ะ
เพราะว่า เราเนี่ย
ดูซิลายมือสวยจังเลยเนี่ย
สำคัญต่อพระมากเลยบ้านเราทั้งบ้านเนี่ยพระรู้ดีหมดเลย
อ๋อ
จิตเสลุงโอ้ยเดี๋ยวก็มากันเต็มที่แล้ว
เขียนไปเขียนไปเรื่อยๆนะ ปออาปาไม่โทรป้าโอเคสะกดด้วยไหมสะกดด้วยไหม
<laughs> ก็นี่ไงเลียนแบบเธอเนี่ยเธอก็ลายมือดีอ่ะ
อ๋อ อ๋ออืม
ใครว่าเธอไม่ดีไม่ได้นะ เขาลายมือเขาท่ามากเลย
อ๋อเดี๋ยวให้ดูนะคะแผ่นแรกที่เขียนเสร็จไปเมื่อสักครู่นะว่าเป็นฝีมือของป้าจริงๆนะเขาเขียนของเขาเองนะคะอ่ะซูมไหมเนาะทำไมไม่ซูม
นี่เนี่ย เราอ่ะพี่ชายพี่สาวเยอะ
นี่นะคะอันนี้ ลายมือป้ารัตนานะคะค่อยๆสวยขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวก็มากันเต็มแล้ว
จะจุกเข้ามาพอดีไหมเนี่ย กำลังถ่ายวิดีโออยู่อะแม่ อ่ะน้าหมอเขียนไปไม่เป็นไรจ้ะ
อืม
โอ้ลายมือสวยขึ้นเรื่อยๆนะ
<laughs> เธอก็ดีเธอก็ดีอ่ะ
เขียนตัวใหญ่ๆอ่านออกเขียนง่ายเขียนง่ายเขียนสวยๆจะได้อ่านง่ายๆนะ
<laughs>
โอเค
เราไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะอยู่บ้านเราเรียบร้อย
ลายมือสวยขึ้นเรื่อยๆแฮะ
อีกแบบเลยนะ เดี๋ยวพระสงฆ์มนต์
เอาละหนูขอดูหน่อย
โอเคค่ะ
ไม่ดูอันเนี้ยจ้ะ
อืม
นะขยับไปข้างหน้าก็ได้มันจะได้ไม่ต้องติดตรงหลังๆมากนะเนี่ยไม่ใช่หมายถึงเขียนเหยียบไปตรงนู้นอะ
จ้าจ้า อืม
ไม่ใช่
เอานี่วางนี้
ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าน้าหมอเขียนนะไอ้ตรงเนี้ยขยับมาตรงนี้ไหมตัวหนังสือ มาริมริมริมนี้หน่อยจะได้ไม่ต้องเห็นป่ะอันเนี้ยมันจะตกแถวอะ
อืม โอเค
ใช่ป่ะขยับมาข้างหน้าหน่อยนึงได้ไหม
อืม เพราะชีวิตเรา
นี่นะคะอันนี้ลายมื
พระพูดกับเราแล้ว
อเจ๊ต้อยนะคะลายมือเจ๊ต้อย
เดี๋ยวเป็นเลิศใน
เอาละลายมือเจ๊ต้อยนะ <laughs>
บ้าน พิธีจริง
ขยับไปข้างหน้าหน่อยไหมขยับขยับไปข้างหน้านิดนึงขยับไปอีกขยับไปอีกขยับไปอีกไปข้างหน้าอีกขยับอีกขยับอีกขยับขยับไปข้างหน้าหน่อย
เลยไหมเลยไหม
ขยับไปข้างหน้าอีก
โอเค
ตรงนั้นแหละมันจะได้ไม่ ไปอยู่ข้างหลังนะ
เราไม่ใช่วิธีแบบนี้เลยพระสงฆ์พูด
พูดว่าอะไร
จะมาจัดการ
จัดการใครจ๊ะ
เราเป็นคริสตังไง
จัดการใคร
นี่แหละตัวเรานี่แหละ
จัดการน้าเรื่องอะไรอ่ะ
ให้เป็นชีวิตที่แท้จริง
แล้วนี่ชีวิตที่แท้จริงไหม
ไม่ใช่เลยไม่รู้ไม่เคยนั่งเซ็นอย่างนี้
อ๋อนี่คือความฝันเหรอ
เออ
อ๋อแต่ว่าเนี่ยนั่งเซ็นลายเซ็นเนี่ยให้คนที่เขารักน้าไง
พระสงฆ์ บ้านเรา ใครละมั้งใครจะมารู้เรื่องล่ะ
เอ้าเขาก็รักน้าไงเขาเลยอยากได้เนี่ย
นี่แหละเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวเป็นจริงหมด
ก็เนี่ยเป็นจริงอยู่เนี่ยนะ
เดี๋ยวมากันเลยเลิศเลย
ใครมาเรียกใครจังเลยเนี่ยฮะ
พระสงฆ์เขาเรียก
เรียกใคร
ไม่ใช่เราเรียก
หนูเห็นน้าเรียกเขาส่งเขาไม่เรียกหรอก
เราโอยเอ่ยชื่อเองเหรอ
อ๋อน้าเอ่ยชื่อทุกวันเลย
โอ้ยไม่มีเสียงเลย
มีเสียงนะเดี๋ยวพี่โน่เดี๋ยวพี่โน่ทั้งวันอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ใช่อย่างนี้
ใช่
พี่โน่ก็คือชีวิตที่แท้จริงตำรวจ
อ่าเออแล้วเนี่ยชีวิตที่แท้จริงไหม
ไม่ใช่เลย
นี่ไม่ใช่หรออ๋อ
ไม่ได้ยินเลย
อ๋อไม่ได้ยิน
ก็ได้ยินเสียงเธอสง่างาม
อ๋อ อ๋อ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 
พระพูดกับเราอย่างนี้เลยหลายอย่างเลยในชีวิต
อ่า เขียนเสร็จแล้วจะจุกทำขนมมาให้กินแล้ว
โอเค โอเค
อันนั้นเขียนเสร็จแล้วมาให้หนูขอดูหน่อยไม่ใช่อันนี้อันนั้นตัวอย่างเอาอันที่น้าเขียนเสร็จมาให้หนูดูหน่อยสิโอ้โห ลายมือดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำเป็นเล่นไป
เดี๋ยวพระจะเอาความจริงให้เรา พระพูดอย่างนี้เลย
อืม
ตำรวจมาพูดกันเยอะเลย โอ้ย
ร้อนไหมเนี่ยนะ
มือก็ไม่ดีเลยเนาะ
อ๋อมือไม่ดีหรอเป็นอะไรมือเป็นอะไร
เนี่ย ไม่เคยนั่นเลยเนี่ย
เขียนนิดเดียวมือไม่ดีซะละเมื่อกี้ยังเขียนสวยอยู่เลย
เดี๋ยวก็เป็นจริงในชีวิตเรารู้ตัวดีแล้ว พระจะจัดสรร
เขียนไปบ่นไปนะคะ
นี่แหละเขาบอก ไม่ใช่แบบนี้เลยเขารู้ชีวิตหมด
เห็นไหมหนูบอกนะแล้วว่าขยับไปข้างหน้าหน่อยไม่งั้นตัวหนังสือมันจะเกินมาข้างหลังนะหมอดูดิเนี่ยเห็นปะมันเกินมาข้างหลังใช่ปะเนี่ยน่าจะขยับมาข้างหน้าหน่อยไหม ขยับไปข้างหน้าขยับไปข้างหน้าหน่อยมันจะได้ไม่มาอยู่ตรงนี้
จ้าจ้าจ้านี่เหรอ
ขยับไปข้างหน้าอีก เออนั่นแหละขยับไปอยู่ข้างหน้า
เธอก็บอกดี
อ่ะขยับไปข้างหน้าอีกเออเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละนะเอาเลยเอาเลย
เอาเลยนะ เยอะแล้ว
เออเอาเลย
นี่เรารู้หมดแล้วอะไรคืออะไร
เออ รู้หมดนะเก่งจริงเลย
พระบอกกำลังจัดสรร
เออเก่งจริงเลยนะใครเนี่ย
พี่โน่ปีอะไรกำลังเดินมากันเต็มเลย
โอ้พี่โน่เดินมาทำไมนักหนาเนี่ยพี่โน่เขาเหนื่อยมั้งไหมนะ
ไม่เหนื่อยหรอกเขาเป็นตำรวจ
ไม่เหนื่อยไง ตำรวจเหนื่อยไม่เป็นเนาะ
ไม่ได้เหนื่อยอย่างนั้นนี่
หรอเห็นนะหมอเรียกให้เขาเดินมาทุกวันเลย
โอ้ยไม่ใช่เรียกไม่ใช่เรียกทุกวัน
ทุกวันเรียกทั้งวันด้วยนะ
โอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นเรารู้ดีอะไรคืออะไร
พี่โนดเขาโทรมาบอกอยู่เมื่อกี้ว่าไม่ต้องเรียกเขาแล้วได้ไหมเขาเหนื่อยเหนื่อย
โอ้ยเขาจะคุยกับเธอเหรอ
ใช่โทรศัพท์คุยกัน
โอ้ยเรารู้อะไรคืออะไร
หนูก็รู้
เอาเหอะพาพูดกับเราหมด
พี่โนดบอกว่าพอแล้วนะพอแล้วนะพี่โนดเหนื่อยพี่โนดอยากนอน
ไม่ใช่
พี่โนดบอกอย่างนี้
เขาไม่ได้พูด
พี่โนดบอกว่าอย่าเชื่อต้อยมากนะพี่โนดบอกงี้
โอ้ย
จริง
เขาสั่งใครเราไม่ได้สั่งฉันหรอก
เขาสั่งเจ๊จุกเขาสั่งเจ๊จุกมาบอกว่าให้ต้อยอย่าพูดชื่อโนดบ่อยนะโนดเหนื่อยโนดจะนอน
นั่นแหละ ไม่มีใครสั่งพระไม่มีใครสั่งพี่โนดอย่างนั้นหรอก
สั่งเจ๊จุก อะไรนะแม่ อุ้ยอุ้ยเห็นไหม อุ้ยเจ๊จุกมาแล้วอุ้ย ใครดื้อโดนดุนะ
ใครดื้ออะ
ไม่รู้เหมือนกันใครดื้อก็ไม่รู้
เออพารู้เรื่อง
พารู้แน่
ใส่ลุงจิตก็จะมาเต็ม
ใส่ลุงจี้ก็ถ้ามาก็จะโดนเจ๊จุกดุด้วยเอาสิ
โอ้ยเขาไม่ดูแล้วลูกสาวทุกคน
ลูกสาวเจ๊จุกไม่ได้มีจี๊ดเจลุงเป็นลูกสาว้นะ
โอ ยก็ไม่ใช่ลูกสาวเป็นลูกพ่อแม่ไง
แล้วเมื่อกี้บอกลูกสาว
โอ้ยเป็นลูกพ่อแม่แล้วมีชีวิต
แล้วเกี่ยวแล้วเป็นลูกสาวเจ๊จุกเหรอ
ที่ติดต่อกัน อยู่ใกล้เคียงกันไง
เป็นอะไรกันเป็นอะไรกัน
เออพี่น้องกัน
ต้องบอกว่าเป็นพี่น้องกัน
เอาเถอะพระบอกจะจัดสรร
น้าหมอเก่งจังเลยเนี่ย เก่งทุกเรื่องเลยอะ
เออไม่ต้องพูดหรอก ก็เก่งสำหรับทุกคนในบ้านนี่แหละ
โอ้ยเสียงสองด้วย นะขยับไปข้างหน้าเนี่ย
โอเค
ขยับไปข้างไม่ตัวเขียนขยับไปข้างหน้าหน่อยขยับไปอีกเดี๋ยวที่ไม่พอขยับไปอีก
จ้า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  โอเค
ขยับอีกขยับอีกขยับอีก
นี่เหรอ
ขยับอีกขยับอีกขยับอีก
ขยับมันชิดกันเลยเนาะ
ลงไปอีกบรรทัดหนึ่งก็ได้จ้ะนะ
โอเค
ลงไปอีกบรรทัดหนึ่งแล้วชิดริมริมชิดริม
โอเค
อย่างนั้นแหละจ้า
เรารู้อะไรดีดีหมด
อ้าวให้ลงอีกบรรทัดหนึ่งไม่ลงเหรอ
พระพูดกับเราเยอะเลย
ประโยคอาจจะเป็นเดิมๆหน่อยนะคะเพราะว่า
เดี๋ยวพระจะจัดสรรเหมือนเดิมแล้ว
ก็พูดอยู่ประโยคเดิมๆอย่างเงี้ยทั้งวันนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อเจ๊ต้อยกันนะ
เขาไม่เบื่อเราหรอก
จริงเหรอนารู้ได้ไง
เขามีแต่ชอบเราเป็นลูกพอสถานแม่สะอิ่ง
ว้า ยหลงตัวเองหรือเปล่านะ
ไม่หลงเป็นเรื่องจริงรัตนาห่อเล่
มีแต่คนชอบเหรอ
เออ
ใครบอกนะ
บ้านนี้แหละทั้งบ้านเลยลูกพอสถานแม่สะอิ่ง
มีแต่คนบอกว่าชอบเหรออ๋อเหรอ
เออ ลูกพ่อลูกแม่เราโอ้ยเรายั่งยืนกันหมด
โอ้ย เหรอแล้วมีคนเกลียดไหมมีคนเกลียดอ๋อไม่ม
ไม่มีหรอกนะ มีแต่พระจะจัดสรรพระพูดอย่างนี้กับเราเลย
ี โอ้โห
เจ๊จุกนี่ก็ดีเป็นคนดี
อ้าวอ้าว โอเคเป็นคนดีทั้งบ้านเลยจ้า
แน่นอน
โอเค ว่ากันไป
โอ้ยมากันเต็มเลย
โอเคค่ะวันนี้ก็ให้มาดูกิจกรรมยามว่างนะคะ
พระบอก เดี๋ยวจัด สั่งโดยอัตโนมัติ
ว่างไม่ว่างไม่รู้แต่ต้อง <chuckles> ให้ฝึกมือเขียนค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมือจะแข็งๆนะให้เขียน
ทำไมมาใช้แล้วล่ะ
ไม่ได้ใช้นะต้องช่วยเหลือไงเราต้องช่วยเหลือกัน
โอ้ยเราไม่ได้เป็นอย่างนี้
เห็นไหมคะ
ชีวิตจริงเราดี
เถียงเก่งนะคะเถียงเก่งเห็นไหมคะ
โอ้ยไม่ได้เถียงยังไงยังไงเลย
นะอยากช่วยไหมหรือว่าไม่อยากช่วย
พระรู้พิธีจริงก็ดี
นะหมอ โอเค
โอ้ยจริงนะเราเป็นยังไงเขารู้เรื่องกันหมด
อ๋อ อ๋อทำไปบ่นไปของแท้นะคะ
เฮ้ยอย่าพูดเลย
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องพูดอย่างนี้เธอสวยนะฉันมองหน้าเธอ
นะอย่าชมหนูบ่อยเดี๋ยวคนเขาคิดว่าหนูสวยจริงนะ
โอ้ยเธอดีใครจะมาว่าอะไร
นี่นะเอาแผ่นนั้นมาเสร็จแล้วออกมาไม่ใช่อีกแผ่นอ่ะแผ่นนั้นก็ได้อ่ะ
โอเคจ้ะ นี่เป็นบทเรียนนะเนาะ
นี่เป็นบทเรียนจ้ะอันนั้นแหละบทเรียนอ่ะแล้วน้าดูได้เหรอต้องดูตัวอย่างไหมอ่ะโอเค
เป็นแผ่น ได้ เดี๋ยวก็เป็นเลิศแล้วพระพูดกับเราเยอะเลย
สวัสดีค่ะ